ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Sevenknight ด้วยครับผม วันนี้เราอยู่หอใต้ดินชั้นที่ 16 ก็ไปลุยกัน ชั้นที่ 16 ศัตรูคราวนี้ก็มี 4 ดาว 5 ดาว 6 ดาว เลือดประมาณ 23,000 พลังโจมตีประมาณ 14,000 45,000 พลังป้องกันอยู่ที่ประมาณเฉลี่ย 2,500 ถึง 3,000 ครับผม ก็จะมี สถานะผิดปกติเพียบเลยผมจากเดสคิด เดสน็อก ใบเบน ลดพลังโจมตีจากซาร่า แล้วก็อารีที่ มีตายและเกิด มี คิสนะผมที่มีตายแล้วเป็นซอมบี้ก็อย่าลืมมาตัวเร่ง turn เพื่อไปจัดการด้วยครับผม เราก็ จัดภาษีผมให้ตรงกับสายการเล่นเหมือนเดิม แล้วก็เงื่อนไขชั้นนี้คือเร็วกว่า 3 นาที แล้วก็อัศวินประเภทสนับสนุน 1 ตัวลงในทีม ก็ตัวอะไรก็ได้ผม เอาที่คิดว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วกัน แล้วไปลุยกันเลยดีกว่า ปั๊บ ทีมที่ผมจัดนี้ก็คงอาจจะต้องใช้รีน่าก่อนนะผม buff แล้วค่อยโจมตีปกติ ไม่งั้นเนี่ย damage มันน้อย เพราะว่าเจฟผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเวลน้อย เปิดมาครับผมเดโรนเข้าไปสับศัตรูค่อนข้างถึกครับผม skill นี้มาไม่เป็นไรผม มันกันเฉพาะเวท ตีไป ตายไหม เดี๋ยวน่าจะตายอยู่นะ ไม่ตาย โอ้ถึกมาก งั้นก็ skill เจฟเคลียร์อีกทีหนึ่งแล้วนะผม เพื่อให้ชัวร์ไปเลยว่าต้องตาย ปั้มเข้าไปผม อย่างที่บอกไปว่าศัตรูเนี่ยมันถึกมากๆเลยผม ถ้าเกิดไม่มี buff เพิ่ม damage อะไรเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง แล้วก็ตีแรงมากด้วยครับศัตรูของเราคราวนี้ ยูไปก่อนก็ได้ผม อาจจะต้องเสียเวลาเล็กน้อยให้ทัน แต่ดีกว่าที่ตัวละครเราจะตายผม ล้างเดทไปนิดนึงนะผม โอเค ยอมเสียเวลาเล็กน้อยผม ใส่ buff นิดนึง ปับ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  โอ เค ความจริงตอนนี้ damage ก็น่าจะพอแล้วนะ พุ่งเข้าไป เซริโป้ได้ โอเค ริโป้จัดการไว้ เคลียร์ ปับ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  โอเค ได้อยู่ผม ประมาณ 2 นาที ก็ชั้นนี้ค่อนข้างถึกครับผม ถ้ามีตัวพวกรบเกราะมาเยอะๆเนี่ยก็จะเล่นง่ายนิดนึง ก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะผมที่ไม่ได้แย่มากเท่าไหร่ <laughs> ไปดูชั้นต่อไปดีกว่าผม ชั้นต่อไปชั้นที่ 17 ศัตรู เลือดประมาณ เฉลี่ย 25,000 พลังโจมตีประมาณ 14,000 อู้เยอะมากเลยเนี่ยพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ 4,000 ก็ถือว่าค่อนข้างโหดแล้วครับสำหรับชั้นนี้ พลังโจมตีหนักมากแล้วก็พลังป้องกันค่อนข้างเยอะกว่าชั้นที่แล้วเกือบเท่าตัวเหมือนกัน มีตาเกิดจากไอรีนมี stun มีพลัง stun จากจิน มีสถานะไฟเผาจากเจฟมีบอชิลจากยูชินแล้วก็เพิ่ม cooldown มีสลับแผนจากนาจาแล้วก็ stun จากนาจา มี ไฟฟ้าจากไอรีนมีเพิ่ม damage จากเอสโอ้ค่อนข้างลำบากเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้ทีมที่โหดๆหน่อยครับผมแล้วก็ ต้องกันมีตัวที่กันสะท้อนเพื่อการสะท้อนเจฟกับนาจา ตัวที่แนะนำลงชนีก็ควรจะมียอนทีครับผม อย่างน้อยๆก็เอาวางกันสะท้อนได้น่าจะทำให้เล่นง่ายขึ้น เหมือนเดิมผมใครชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe กดติดตามทั้งในช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage ผม <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยในการทำคลิปที่มีคุณภาพต่อไปเจอกันนะผมคลิปหน้าพรุ่งนี้โชคดีครับ <laughs>